ดูปลาเข็งครับ
เดี๋ยวตัวนี้
ใหญ่เนาะซานี่ โอ้ยมีแต่แม่ใหญ่ๆครับนี่
ปลาเข็งนะครับนี่ปลาเข็งนะครับ
ปลาคอกับ พอได้ต้มอยู่ครับ
ปลาเข็งนะครับ
สามสี่ตัวอยู่ครับใส่ใหญ่ๆ สวัสดีครับพบกับช่องทิดผลคนอีสานครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาลากปอดขึ้นครับ เดี๋ยวรอติดตามผลงานครับว่าป้าสิหลายปานใดครับสานี่ สานี่ก็อยู่กลางทุ่งครับพี่น้อง เจ้าของสาเพิ่นว่าเสียปอดขึ้นก่อนครับมือใหม่ สิได้มาสูบครับเพราะว่าปอดอย่างหนาไปแน่ครับ นะครับทีมงานมาเพิ่มอีกครับเดี๋ยวรอติดตามครับว่า ในระหว่างเอาปอดขึ้นป้าสิหลายปานใดครับ เดี๋ยวเปิดทางก่อนจักหน่อยครับ
จะพาเจ้าหรือว่าเจ้า
สิได้ลง แกรอบแรกครับเปิดทางจักหน่อยครับ
บ่เจ้านี่หรอมันจะได้ไม่ต้อง
เอาครับตอนนี้ทีมงานก็พร้อมแล้วครับ
แง่ตัวใส่
เดี๋ยวจักหน่อยก็สิ ทำการลากรอบแรกเลยครับนี่ทีมงานพร้อมแล้วครับ
กำลังกำลัง เด้อเส้นเส้นเส้นปิ้ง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 
ให้มันหมานเด้อปูญา
เปลี่ยนจากสิบกิโลนะครับผู้เป็นลาบปอด
ไม่ใหญ่ไม่ใหญ่ลุงป้านะวันนี้มาลากปอดก็ให้มันหมาน บ่ได้กับเขาวกับน้ำ ครับพร้อมทีมงานครับวันนี้
เอาความ
มันหมานเด้อปูจะตอกบัตรกันตอกบัตรกัน
บัตร
ตอกบัตรนิดหน่อย
บัตรไงเลยเอา
อ่าใส่ปิงใส่ปิง
ปิ้งกันบอกกันปิ้งใส่ปิ้ง
ตอกบัตร อ่าตอกบัตรตอกบัตร คอยลงรอบแรก
ปิ้งแก่หนาว
แก่หนาวแก่หนาวครับพอลงน้ำอยากหนาวเนี่ย
ปิ้งใส่ปิ้งเอา
ใส่ปิงก่อนใส่ปิง
ใส่ปิ้งต้องพูดโซ่ให้
กึบกึบอ่าแก่หนาวครับ อันนี้บ่บ่แนะนำนะครับแต่ว่าแก่หนาวครับ เพิ่นอยากแก้หนาวหน่อยๆ
แก่หนาวแก่หนาว
เอาพร้อมแล้วครับรอบแรกเดี๋ยวสิ พาพี่น้องลงยาวแล้วครับ
โอ้ยตัวเนี่ย
เออ ใส่ปิง เลิกแข้งบ่ ลุงเน็ต เลิกอยู่เนาะ ฮะ
เออเย็น
เย็นบ่ ตอกบัตรไปแล้วเนาะ ตอกบัตรแล้วละกะสิ เย็นกะสิบ่ปานไหนเนาะ <laughs> เพราะว่าตอกบัตรกลับไปแล้ว กะสิขึ้นแน่ขึ้นแน่อยู่
คุณเนี่ยอยู่สมบัติตอบว่าดี
มันต้องแหวกปัญหา
อ่า
มันต้องแหวกมุมนั่นก่อน
แบกกับมีโซ่ผมอยู่ใส่บ้าง
มันท่านเอามีตัวหรอก
อ่าแหวกบ่ต้องเอาหลายแห้งก็ได้
เดี๋ยวหลายแห่งหลาย
เออพอแพ้มันบ่ค่อยใหญ่ปานใด
อืมแทนมันยัง
ตอนนี้เพิ่นก็ทำการแบกปอดอยู่ครับ พี่น้อง
เนี่ยพูดไป
เป็นสีแล้วแห้งหมัน
เดี๋ยวรอลุ้นเลยครับว่าสิ
ไป
ได้เอียนได้ป้าหลายบ่ครับ พอได้กับข้าวเที่ยงมื้อนี้ครับ
ป้อมอัน แบกไปเรื่อยๆไปพุ่นเลย
เดี๋ยวนะ ผมตั้งตั้งจังหวะก่อน
น้ำอยากเลิกปะเนี่ยเนาะ
ให้เลิกเดี๋ยวเว้ย
มันเล็กๆตรงหัว
เลิกเลิกเลิกนี่ฮะ
มันสั้นนะ คือข้อแมคโครกันแล้วกัน
เล็กๆชอบชอบ
แบบไปทางพีเนาะ
มันปอดมันยังหลายอยู่ก็เอาออกใช่ไหม
มันมันมันมีจังหวะเดี๋ยวไป
ลูกมีจังหวะไหม
บ่ต้องเอาก้อนใหญ่ดอกเนาะ
คนน่ะแหวกไปก่อน
อ่ะแบกไปก่อนนี่นี่เอาก้อนนิดหน่อยก็ได้
คนน่ะต้องแหวกไปก่อน
เอาปอดขึ้นก่อนแล้วก็ อี พี ต่อไปก็สิเป็นการสูบครับซานี่เดี๋ยวรอติดตาม อี พี ต่อไปครับ อี พี นี้ก็มาเอาปอดขึ้นครับ
ไม่ได้คือทางนี้หรอกคือทางหัวนอก
แหวกก่อนจะค่อยดึงแท้
อ่ะ ปอดหนาทึบแล้วครับสานี่
ตัวนี้
เต็มสาเลยครับ บ่มีหม่องพิวครับ
ดึงมาถูกส่วนนั้น
น้ำก็ลึกนะครับก็ ค่อนข้างสิเป็นอุปสรรคในการลากนะครับเพราะน้ำมันอยากลึกไปแน่ ปอดก็หนานะครับสานี่ ทึบเลยครับเต็มสาครับ เพิ่นกำลังแหวกอยู่ครับเพื่อสิเอาไปขะแยง สอดลงล่างครับ
เออแหวกอะไรบ่ ส่วนนะ เอ้าหนู ส่วนนะ
ข้างทางมึงทางกลางก่อน
เดี๋ยวไปปลาเขียว
เดี๋ยวถึง มึงส่วนทาง
มันละลอย ดึงไหมดึงไหม
มันอยากหนาเลยเนาะปอดเนาะ น้ำก็ลึกไปแน่มันเลยเป็นอุปสรรคนะครับ
มาจัน
ปอดหนาทึบเลยครับซานี่
นี่นี่เออเอาตัวพังด้วย ไอ้ส่วนแค่อยู่ตรงนี้
เห็นบ่
ผลมุมมันเอาปอดกินได้
คือทางผีบ่
เอาขึ้นทางไหน
ทาง
ทางพี่เลยเนาะ เออทางนี้ทางนี้ก็ได้มันยังขึ้นง่ายนี่
ตกตรงนี้กัน นี่เอานี่มาก่อแล้วคอยดึงไปส่วน เอายอนมาใกล้ๆ
ตอนนี้ก็ลากขึ้นฟังแล้วครับ เดี๋ยวรอรุ่นครับรอบแรกเป็นยังไงครับพี่น้อง
เดินไปสูงใกล้ๆเลยครับ เพราะอะไรเขาจะยังอยู่ ตกคนนี้
เขาใหญ่มีอยู่
แก้วไปต้นไม้ แก้วไปต้นไม้เดี๋ยว
โอ้ยบ่ได้มันแน่นเด้อ
แก่ก่อน
แต่ว่าจะเอากอไว้ที่โดนบ่แม่น
นี่คือมันโลบน ตัวมาครับพี่
ขวมมาเลยขวมมาเลย
นี่กระจาน
ขวมมาเลย
นี่จำอยู่หันละ
ไอ้เราไม่หรอ
อ่า
เอ้า
ขวมเลย
เฮ็ดเลยมันอยู่
โอ้ปลาคอตัวนั้น อ่า
โอ้ยรถรถ
โอ้ รถรถปลารถก็มีบ่
นี่แหละนอนนี่
เอาเอาปอดเอาเอาปอดก่อน
ค่อยๆเจ็บปวดซะน้องนะเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่อยๆค่อยๆ
โอ้ยบอกรถบอกคอก็มี
เออ
ให้ครูไทย
เอาครัวก็สอบมาอยู่ รอบแรกครับ
ดูนี่พอตัวนี้
โอ้ย
ปลาปอกปลาปอก ปลาจิ๋ว
มันไก่ในที่เลย
ดึงกันไปดึงกันไป
เขาเนี่ย
ปลาคอไง
ผู้ทำของข่อย
เรื่องอะไรเนาะ เรื่องอะไร
นี่นี่ลุงยงเต้นเต้น
เข่งเพิ่นเพิ่นแห้ง
เข่งไงปะใส่
หอยเชอรี่ก็
ปลา
เดี๋ยวเดี๋ยวไปคัดเอาดอก
อย่างก็สิมันเนาะวูตัวใหญ่ตัวละ
มันเนี่ยเนาะ เดือดกว่าใช้มดแดง
เอา
เกี่ยวเบิด
ใส่ไปในกระมังเอาไปคัดเอาดอก
รอบแรกครับพี่น้อง
แยกโอ้ตังเนี่ย
แรกแห้งมัน
ตังแรกตังแรกเอาเชอรี่
ตั้งแรก
ก็จะไปเตะอีกแล้ว
รอบแรกครับ
เกี่ยวคอเช่น
นะครับรอบสองครับ กำลังสีลงต่อครับ
หนีจับส่วนทางวนไว้
เอา
ปอดหนาครับซานี่ หนาทึบเลยครับ
แค่เด้คุณแบบคุณจับแค่
ถามว่าในส่วนเราดึง เขาฟัง
รอบสองครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามครับ รอบสองครับพี่น้องเดี๋ยวรอเบิ่งว่ารอบนี้สิมีบ่ครับ ปอดหนาแห่งครับตานี่
เนี่ยวะออกมันขาดหรอ
มีอยู่บ่บังขัดล้างมาเลย
เงียบ
บ่มีนะ
บ่
เอาหมี มีทั้งหมด
บ่เงียบนะ
บำบัด
เอาควมควมเลยบ่
เอาไอ้
ควมเลย รอบสองครับ มีบ่เนาะ
ของพระประกาศ
รุ่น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  ไหนล่ะคือบ่บ่อน
กระมังมา
โอ้ยพี่ดี
ไหน
โอ้ยปักตั้งของข่อยเลยว่ะ
<laughs> ปลาคอใหญ่ตัวนั้น <laughs> ใส่
เดี๋ยว
ยังไม่ได้แง่บ่
เอาเอาเอามา
เราไปขัดหอยกับป้าอันต่างหาก
มีปะ รอบสองครับนี่ตัวหนึ่งปลาดุกแล้วต้องเหยียบปลาดุกเลย
สอง
โอ้ได้อีกตัวหนึ่ง รอบสองนี่อีกตัวหนึ่งครับ
ได้อยู่
ปลาปักครับนี่ ปลาจิ๋ว
โอ้ปลาซิว
ไม่เห็นเอียนเลยเนาะไม่ต้องถือเปล่า
นี่เอียนดิ เอียนหน่อย
ตั้งค่า
เอียนหน่อยไปเลี้ยงวะ นี่เอียนตัวหน่อย
รอบสองครับพี่น้องได้อยู่สี่ห้าโต้ครับโอ้เย็นหน่อยป่ะนี่
เราไปเลี้ยง
ใช่
นี่นี่
โอ้เย็นหน่อย
เอาไปเลี้ยง
นี่ดิตัวนึง
เออเอียนสนับ
รอบสองครับพี่น้อง
เอาไปเลี้ยงเลย
เดี๋ยวรอเบิ้งครับผลงานรอบสาม
บ่เปียกให้ไปเปียกให้กันเนาะ
ลงน้ำ
บ่อยากมุดสินะน้ำ
มันสิโฟ
ฮะลากขึ้นมาเลย ครับรอเบิ้งครับพี่น้องรอบสามครับ
แคบก็
หนาทึบเลยครับ
เนี่ยเรา
สระนี่ ปอด เอียนไปใส่เบิดเนาะ
พูดมันอยู่ตรงกลาง
บ่ อ่ะ เทเลยเทเลย
ย่างมันอยู่ตรงกลาง
นี่ครับพี่น้องรอบสาม
รอบสามครับ
เป็นไงเนาะรอบสาม ใส่
โอ้
โอ้ใส่ใส่
ก็ทำของข่อยนี่
ก็มี
รอบสามครับ
รอบสามนี่วนอยู่สองเทื่อ
ขาวมัน
นี่นี่ก็เก่งหน่อย
นี่นี่ตัวนึงอยู่ตัวหน่อย
ขอหน่อย ไปไปพอได้ก่อยเด็ดอย่าง
มันจะเก่า
รอบสามครับพี่น้อง
มาว่า
บางเบาเอง
อ๋อมันก็
แค่มันหลุดจังหวะ
ตอนนี้ก็ลากมาได้เครื่องสาแล้วครับพี่น้อง ปอด อ่ะรุ่นรอบนี้มั้งไปยังไง
ครับกากบาทบัด
ฮะเที่ยวเลยเที่ยวเลย
เย็นวะ
ไม่ต้องมีเอียนบ่ล่ะ
ไอ้
เห็นแบบอยู่
เอียนห้องตาลายบ่
เอียนคือตัวไล่
โอ้ยตัวไล่งูป้า
ไอ้ลองลองลองลากเอา
เย็นละ
ลากพี่น้องคนเบิ่งโอ้ปลาคอตัวนึงตัวนึง
โโตโตซ้ำของข่อยเลย
โอ้ตัวไล่ตัวไล่ตัวไล่ งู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 ไม่เนียน
ไอ้งู
ตัวไล่ตัวไล่
งูป้า
เอาไงงูป้า
งูปาก
งูป้า
อยู่ข้างหลังโอ้ยปลาเข็งนี่ ไอ้ให้งูนั่นแหละอยู่ล่าง
อยู่ในหันละอังในหันละ โอ้ยปลาเข็งตัวใหญ่ตัวละปลาเข็ง โอ้โหปลาเข็ง
ว่ามันทำไมงูป่า
แม่งูปากกว้าง
ครับสองโต้สอง
สองโต้ผมตอนนั้น
งูตัวนึง
บ่แม่นเอียนบ่แม่นงูปากกว้าง
ครับพี่น้อง
งูปากกว้าง
งูนะครับมันเนี่ย
หุ่นเอาถิ่มไปหุ่นเอาถิ่มไปเอาถิ่มไป
ถ้ามีใครเด้อ
บ่แม่นเอียนครับเอียนไล่ตัวนี้เอาถิ่มเอาถิ่ม
มัน
เฮ้ยเรื่องอะไรไง
ไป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 
งูมีพิษตัวนี้
เอาเอาถิ่มไป ตอบจะถามในงูน่ะมันติดป่ะ
อืม
โอ้ปันมีพิษด้วยไง
มันจะเอียนเอียนของแท้ครับเนี่ยมัน
เฮ้ย มีอีหลีบ่นี่
นี่
ใช่
นี่นี่
เฮ้ยโอ้เอียนอีหลีครับพี่น้อง มาแล้วโอ้สิ่งที่รอคอย
จับเวียน
เสียมันตัวเข้าเนี่ยว่ามัน
โอ้มันมีทั้งเอียนทั้งทั้งตัวไล่เนาะ
โอ้
บอลมีทั้งเอียนทั้งตัวไล่
อืม
ตัวไล่โยนไปทั้งหุ่นเลย นี่ครับ เอียน นี่ละเอาไว้ต้ม
จับสอง
รอบนี้ก็พอได้ย่างอยู่เนาะ
มันแก่อยู่
พอได้แก่อยู่
นี่มันดูหนีมันหรอ
ใช่
เจ็ดบาทไปออกมา
นะครับรอบนี้
พอแล้ว
เดี๋ยวรอเบิ่งครับ
เดี๋ยวรอไปกันรอไปกัน
อ๋ออ๋อเราบอกมันหนามันมันไปบ่นี่พ่อแล้วบ่
ไปไป
ไปละ
อ่ะไป
โอ้ยตัวใหญ่
ไปไป
โอ้เด้อ
โอ้ได้ต้มเราได้ต้มเรา
โอ้พวกเขายังสองตัว
สองตัวเนาะ
สาม
สามบ่เอาไปลากขึ้นลากขึ้นก่อน
วายยัง
มันเดี๋ยวมันสิตก
มันมัน
ลากขึ้นลากขึ้น
เออบ่มี
ไปลากขามปอไป ครับเดี๋ยวรอติดตามครับพี่น้อง ลากมาหกเจ็ดรอบแล้วครับนี่
เป็นรอบนี้พี่ที่สุด
ไปเครื่องสาแล้วครับ
น้ำตก ไป
ไปรอลุ้นครับพี่น้องรอบนี้ น่าสิมีที่เด็ดครับรอบนี้พอมัน ไอ้ ดินได้แพ้กันแย่งครับ เอาเอาเอาเปิดให้พี่น้องเมืองเปิดให้พี่น้องเมือง
มัน
ขวมเลยขวมเลย
เปิดนะครับดำดำดำ
มามาเมืองครับพี่น้องรอบนี้น่า น่าสิมีที่เด็ดครับ
เปิด
อ่ารอบนี้ ใส่ใส่โอ้ที่เด็ดที่เด็ดนะครับตัวนี้ คุบคุบคุบ เดี๋ยวต้มแล้วล่ะครับรอบนี้
เออ
โอ้
เออไม่หอย
โอ้มาอีกแล้ว เจ้าสาครับอันนี้ สิดไปสิดไป
จับมือตาครับ
งูกันหลาย ตากันไง
ครับ ตาไงครับ
ตีมัน
จับ
มันเสียไปใส่คือหลาย
ใส่ โอ้ ทีเด็ดไหมเลยครับ
เออนี่
เอา
ขุดละมัน
เอาสู้พี่น้องเมืองมานี่จับแล้วสู้พี่น้องเมืองเมือง นี่ ใส่ก้างใส่ก้างครับพอได้ต้มครับ
ใหญ่ชุดแล้วครับ
ไปใส่เอาใส่เอาใส่กระมังไว้
ให้ชนสองโลอยู่ครับ
โอ้
อะไรอยู่
รอบนี้ครับพี่น้อง
ไงปลาเข็งนี่
เอออุ๊ยเออ
รอบนี้ปลาเข็งใหญ่ครับนี่
เก่งกับมี
โอ้รอบนี้หมานครับรอบนี้
มันมัน
กำลังหมานครับ
หลากมาสี่เจ็ดแปดรอบแล้วครับ
ผู้คนอยากกิน
กำลังหมาน
แต่บ่ให้ก็บ่ให้
หลากมาจีเครื่องสาแล้วครับมันนี้ ปูกันว่าจืดจืดเนี่ยแหละครับ ไอ้ประมาณปอดได้จืดครับ ไอ้สี่สี่สิบจืดแล้วครับ
ครับ
เอาสู้พี่น้องมาเบิ่งอ่ะ
จะจับสองมือเลย
โอ้ นี่ครับบ่ได้ต้มสู่กันกินครับมื้อนี้
เห็นไหมครับ
เดี๋ยวมือสูบสิมีที่เด็ดหลายกว่านี้ครับมือสูบ
ยังไม่ได้สูบเลยนี่แค่ว่า
อันนี้ก็อันนี้ก็เจ้าซาครับ
นี่หลายแห้ง
อันนี้หลายแห่งครับ เย็นเย็นมีเกตเย็นมีเกต
นี่หลายแห้ง
เออ
เป็นหลังตอนมีใคร
เอาครับพี่น้อง นี่รอบสุดท้ายแล้วครับ
นี่ละ
นี่ครับ มองที่เพิ่น ไอ้ ตัดปอดไว้ครับนี่รอบสุดท้ายครับ
หมานมันเนาะบ้านนี่รอบสุดท้าย
รอบสุดท้ายของมื้อนี้ครับ เดี๋ยวรอบเบิ่งครับพี่น้องว่ารอบนี้สิมีที่เด็ดมีหยังมาครับ ลากมากอะประมาณครึ่งสาแล้วครับ นะครับเสร็จรอบนี้ก็ สิได้ขึ้น ไปเฮ็ดกับข้าวกับน้ำกินครับเอาครับพี่น้องเดี๋ยวรอติดตามรอบนี้ครับ ครับรอบสุดท้ายครับพี่น้อง รอบสุดท้ายของมื้อนี้ครับ <laughs> แห้งกระตกแล้วครับทีมงานเพราะว่า ลากมา <laughs> ประมาณ เจ็ดแปดรอบแล้วครับมื้อนี้ อ่าลากมามองกว้างๆพี่ เออเพราะว่าลากมาตั้งแต่
พ่อว่างหมอป้อมอันนี้
ห้อง
สิบโมงเช้าครับประมาณสิบโมงเช้า
ห้องได้เสียง
ตอนนี้บ่ายโมงแล้วครับนี่ รอบสิบแปดแล้วมั้งนี่ อ่ะครับรอเบิ้งครับนี่ สิมีป้าป่ะครับเที่ยวนี้เที่ยวสุดท้ายแล้วครับ
เข้ามากครับ
เอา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 กระมังมาใส่ ใส่
นู่นมี
ไอ้มีว่ารอบนี้
นี่
โอ้ครับที่เด็ดที่เด็ดครับนี่
นี่ครับ นี่มีป้าครับ
ที่เด็ด
ไหนเออเออได้เยอะได้เยอะ
โอ้ ได้อยู่ได้อยู่รอบนี้
ไปไง เยอะแยะ
ปลาเก๋งอู้นั่นไอ้
บ่ได้เยอะ
มีเยอะแยะครับ
บ่ได้เอียนเนาะโอ้นี่แหละ
ปลาคอใหญ่
เห็นไหม
โอ้ได้เยอะนี่
เขียนต้นตัวแน่นอน
โอ้
รอบสุดท้ายครับ โอ้รอบสุดท้ายครับ เสร็จนี่ก็จะได้ไปกินข้าวกินน้ำครับพากันไปกับข้าวกินข้าวครับ
ตั้งล่างแล้ว สุดยอด
เอาครับ เอาปอดกินกับเครื่องสาแล้วครับ นี่ครับ ยังไงก็สิพาทีมงานไปเฮ็ดกับข้าวกินข้าวครับข้าวเที่ยงครับวันนี้
คือง่ายสุดยอดเลย
นี่ครับได้ ทีมงานคุณภาพมากครับ <laughs> โอ้นะครับ
เพื่อแยกสิว่า
หลากมาในเครื่องสาครับเรียบร้อยเดี๋ยว สานี่สีมาสูบอยู่ครับเดี๋ยวมี อี พี ต่อไปให้เบิ่งนะครับ เพราะว่า มาหลากปอกกันก่อนครับเพอมันหนาแห้งครับเจ้าของสาเพราะว่ามันถือแห้งปน ตอนจับมันสียากนะครับก็เลยมาหลากขึ้นก่อนไปครับพี่น้องหาเห็ดกับเขาวกินก่อนครับ หลากปอดครับมื้อนี้ นี่แหละครับผลงานมื้อนี้ก็ ได้ตัวงามๆอยู่ครับสามสี่โต้ครับแล้วก็เอียนสามโต้ครับ ปลาเข็งก็ได้อยู่ครับ ประมาณสิบโต้ครับปลาเข็งสิบกว่าโต้อยู่ ครับผลงานลากปอดครับมื้อนี้ โอ้ ครับผมไปต่อไปก็เฮ็ดกับข้าว กินเที่ยงครับพี่น้อง
รอเอาใช้น้ำอีกได้ไหม
กับข้าวเที่ยงครับพี่น้อง ย่างปลาเข็งครับ แล้วก็ต้มปลาคอครับ ข้าวเที่ยงครับมื้อนี้ อันนี้ทีมงานกำลัง พากันเฮ็ดอาหารครับ ย่างมันฮ้อนครับ
เอาสุดยอด
มันบ่ ครับ
ปลาดุก
ปลาเข็งครับ
ปลาเค็ง
ย่างมันฮ้อนครับนี่
อะไร แซ่บ แซ่บหลาย
มาครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ทีมงานก็ได้เวลากินข้าวแล้วครับ หลังจากที่แกปอดมาครับ ก็ขอบคุณพี่น้องที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับสำหรับมื้อนี้ก็สวัสดีครับ